ใช้ตัวผู้มัน ตลาดเขาต้องการเนาะยังไง
เห็นเขาว่าวัวราคาขึ้นนะ
ขึ้นเออขึ้นทุกปีเลยล่ะ ปีที่แล้วเขาว่าขึ้นขึ้นไม่ใช่เหรอ
ครับผม แล้วปีนี้ที่ขายไปมันขึ้นไหมไอ้สองตัวนั้น
มันขึ้นยังไงมันได้แค่นั้นมันจะได้ขึ้นยังไง
<laughs> น่าจะขึ้นปลอมแล้วน่าจะไม่ใช่ขึ้นจริงแล้วแหละ
ขึ้นขึ้นทุกปีแล้วปีปีที่แล้วเขาว่าขึ้นจะขึ้นจะขึ้น
อ่า
อ่า มันก็อยู่แค่นั้นละ
อ่าไอปีนี้จะขึ้นก็น่าจะอยู่เท่าเดิมนะ
ครับ
ครับผม ผู้ชมครับบางคนเลี้ยงวัวนี่ ไม่ได้วางแผนนะไม่มีหญ้าไม่มีอะไรนะ ขนาดคุณตานี่วางแผนดีมากนะ วางแผนดีมากแต่ว่ายังพลาดได้เลยนะตานะสองหมื่นให้เลย
สองหมื่นเออ
ท้องจะคลอดนะ
จะ ผมจะเอา สองหมื่นสาม ไปให้พ่อค้าคนนั้นมาดูก็เขาก็ หารแต่สองหมื่นเขากล้าเออสองหมื่นเหมือนกัน
สองหมื่นเหมือนกัน ราคาแบบไม่ได้นัดหมายเลยนะ
อ่า
<laughs> แต่ราคาเท่ากันเป๊ะเลยนะ
อ่า
สองหมื่น
คนอีกคนหนึ่งเขาเขาก็ไม่กล้าอีกเขาว่าได้สองหมื่น
เนี่ยทำไมราคามันเหมือนกันแท้ฮะ
ไม่รู้ไง ไม่รู้เหมือนกัน
อื
ผมก็ว่าเขากล้าซื้อขนาดนี้บ่
ม
เขาเป็นพ่อค้า
ครับผมแต่
ผมก็ไม่รู้
คุณตาวัวใกล้จะคลอดนะ มันมีลูกนะ
มีลูกแล้ว
ผมว่ามันต้องแพงกว่านี้นิดหนึ่งนะ
อ่าผมก็ว่านละ
แต่ในห้อยกล้าแค่สองหมื่น
กล้าแค่สองหมื่น
อืม แต่ถ้าเมื่อก่อนก็สามสี่หมื่นอะเนาะ
ยังได้
ถ้าพูดถึงเมื่อก่อนนะ ไปเกี่ยวหญ้ามายังครับตานี่
ไหนยาที่ไหน
หญ้าที่สวนน่ะ
โอ้ท่วมหมดแล้ว มันมี
<laughs> น้ำท่วมหมดแล้ว
ไม่มียาให้มันกินแล้ว
ไม่มีหญ้าให้กินแล้วต้องขยับผูกนะนี่
ผมก็ ว่าก็ว่าปิด
คุณ
โบ้ย
คุณตาลืมปิดไอ้นั้นนะผู้ชมครับลืมปิด ก๊อกน้ำนะคุณตาเนาะ นานไหมเมื่อกี้นี่
นานหลายชั่วโมง
หลายชั่วโมงเลยนะ
ตั้งแต่บ่ายเนาะ
ตั้งแต่บ่ายนะ
ครับ
โอ้เละเลยผู้ชมครับ ตัวนี้ใกล้จะคลอดแล้วใช่ไหมครับนี่
ไหน
นี่ตัวนี้นี่
คลอดแล้ว
คลอดแล้วหรือว่าใกล้คลอด
คลอดแล้ว
ในลูกมัน
ไหน โน่นเลย
อ๋อไอตัวเล็กตัวนั้นเหรอ อ๋อ
โอ้ยเนาะ ไอ้บ้านดาอีกแล้วเนี่ย
<laughs> แม่บ้านด่าอีกแล้ว ถ้าแม่บ้านรู้นี่เรียบร้อยเลยใช่ไหม
เออเปิดน้ำทิ้งอ่ะ
<laughs>
มันนั้นก็เปิดท่วมแล้วครั้งหนึ่งอ่ะ
อ๋อเคยพลาดมาแล้วครั้งหนึ่ง
โน่น
อ๋อ
พลาดแล้วท่วมเต็มเลย
ครับผม
นี่อีกเหรอโอ้ย
ครั้งที่สองไม่น่าให้อภัยนะ
อ่า
<laughs> แต่ว่าคอกใหญ่นะยังพอได้นอนนะคุณตานะ อ่า
โอ้ยเนาะ กระดาแล้ว ย้ายย้ายย้ายไปทางโน้นไป
ฉะนั้นเราอย่าให้อายายมาคอกนะตาเนาะ
หืม
อย่าให้อายายมาคอกนะ
เนอะเขาก็ต้องมาดิ
เขาก็ต้องมาอยู่แล้วใช่ไหม
มันจะคลอดแล้ว
มันจะคลอดแล้ว
เออนั่นน่ะ
ดูได้ไง
เอาออกภาษานี่ก็คลอดแล้วเนี่ย
อ๋อ
เออ
ปกติวัวหูยาวนี่ หาอ้วนๆแบบนี้ยากเลยนะคุณตานะ ถ้าไม่ท้องนะ อันนี้ซื้อมาเหมือนกันใช่ไหม
โอ้ซื้อมีแต่ซื้อนะ
ตัวนี้เท่าไหร่คุณตา
อันนี้มันซื้อยกยกคอเขา
ไปซื้อยกคอกมาเท่าไหร่ครับ
ครับ แสนกว่านั่นแหละแสนกว่ามันสามตัวสี่อยู่ในท้องว่า
อืม อ๋อ
แสนเจ็ดนู่น
ครับผม โอ้ ถ้าพูดจริงๆเนาะ ถ้าวัวสายพันธุ์นี้ถ้ามันใหญ่อย่างนี้นะ ผมว่าถ้ามันอ้วนแบบนี้นะตานะ พอจะมีราคาอยู่เนาะ
ฮะ
ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะ
มันเขาให้แล้วสองหมื่น
ฮะ
โอ้ย เขาก็ให้สองหมื่นเลย
ให้สองหมื่น
ครับ
ตอนท้องหรือตอนผอม
นี่ละนี่ละละตรงนี้นะที่
ฮะ
ที่เขามาซื้อไอ้อัวนั้นน่ะ อัวที่
ที่ผมบอกว่าให้กินหญ้าเยอะๆใช่ไหม
ครับที่แม่ลูกนานา
คุณตาขายไม่ลูกได้เท่าไหร่
หมื่นหกเองเขาให้หมื่นหก
หมื่นหกนะ
ครับครับ
แต่ว่าตัวนี้ท้องแบบนี้
เขาเออเขาให้สองหมื่น
วิ
จะไม่เอา
มันเกินไปสองหมื่นนะ
ฮะ ฮะ
มันถูกเกินไป
ถูกเหรอไหน เขาให้มาให้เขามาดูแล้วคนไหนก็ให้แต่สองหมื่นสองหมื่น
กี่คนมาดู
สามคนแล้ว
สามคนให้ราคาสองหมื่นเหมือนกันเลย
<laughs> เออครับที่ไอคนที่เขาซื้อตัวนั้นน่ะเขาให้ให้ไปให้เลยสองหมื่นแต่ก็จะไม่ได้มันได้พูดอะไรหรอก
ให้สองหมื่น อ่า
แต่เขาให้เอาเอาขายไหมเขาว่า
สองหมื่นให้เลย
สองหมื่นเออ
ท้องจะคลอดนะ
จะ ผมจะเอา สองหมื่นสาม ไปให้พ่อค้าคนนั้นมาดูก็เขาก็ หารแต่สองหมื่นเขากล้าเออสองหมื่นเหมือนกัน
สองหมื่นเหมือนกัน ราคาแบบไม่ได้นัดหมายเลยนะ
อ่า
แต่ราคาเท่ากันเป๊ะเลยนะ
อ่า
สองหมื่น
คนอีกคนหนึ่งเขาเขาก็ไม่กล้าอีกเขาไอ้ได้สองหมื่น
เนี่ยทำไมราคามันเหมือนกันแท้ฮะ
ไม่รู้ไง ไม่รู้เหมือนกัน
อื
ผมก็ว่าเขากล้าซื้อขนาดนี้บ่
ม
เขาเป็นพ่อค้า
ครับผมแต่
ผมก็ไม่รู้
คุณตาวัวใกล้จะคลอดนะ มันมีลูกนะ
มีลูกแล้ว
ผมว่ามันต้องแพงกว่านี้นิดหนึ่งนะ
อ่าผมก็ว่านละ
แต่ในห้อยกล้าแค่สองหมื่น
กล้าแค่สองหมื่น
อืม แต่ถ้าเมื่อก่อนก็สามสี่หมื่นอะเนาะ
ยังไม่ได้
ถ้าพูดถึงเมื่อก่อนนะ
ยังไม่ได้ก็สามหมื่นก็ยังอะไรเนี่ยนี่สองหมื่นสองหมื่น
อืม ครับผม
คนไหนมาก็ให้สองหมื่น
โอ้แย่เลยเนาะ
อ่า
ตอนนี้ท้องท้องกี่ตัวนี่
นี่อันนั้นก็เพิ่งทับอันนั้นน่ะทับไอ้นั้นทับ
อ่า อันนี้ท้องไหมคุณตานี่
ไหน
นี่ตัวนี้นี่
ยางยางยาง
ยังนะ เออผมเห็นคุณตาพยายามที่จะเก็บถุงพลาสติกหลายที่เลยนะผู้ชมครับนี่ แสดงว่าคุณตาต้องมี ประเด็นมีปมมาก่อนแล้วนะ กับถุงพลาสติกนี่ แม่ลูกคู่นั้นตัวผู้หรือตัวเมียตา
เออ ไหน
ที่ขายไปหมื่นกว่านะ
ลูกลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้นะ
ครับแต่
อืม
มันไม่ค่อยอ้วนแล้ววัววัวหูนะ
วัวหูบ่
อ่าโอ้โหแบบนั้นไม่ค่อยอ้วนแล้ว
อ๋อ ให้กินอย่างดีเลยนะ
ดูดูลูกมันดิ้นแล้วลูกมันจะออก
ไหนตัวไหน
ดูขาวนะดูดิลูกมัน อันนี้
ลูกดินแล้วนะ
เออเนาะ
อ๋อ ต้องช่วยไหม ตัวใหญ่ขนาดนี้นี่
ดูดิ ฮะ
ต้องช่วยมันไหม
นี่ไม่ไม่ไม่ครับ นะ
ให้มันคลอดเองเลยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ออกแล้วนั่นไม่กี่อาทิตย์หรอก
อืม
เนาะ
ครับครับผม
ดูที่มันดิ้นตึกตึกตึก
อันนี้ผสมตัวหรือผสมหลอดเนี่ย
สมตัวตัว <laughs> ไอ้นั่นหลอดนี่ ไอ้นั่นน่ะซาลาเล่
อ๋อ ทำไมหลังๆมาถึงได้ใส่ชาเล่
<laughs> เขาว่าวัวเนื้อไงฮะไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
อ่า ต้องใช้อันนั้นก็ แต่อันนี้ก็ว่าอยากใช้ถ้าถ้ามันอันนั้นก็
คือ
ใช้ ซาลาเล่เหมือนกัน
ผมว่าให้ใส่ชาเล่หมดเลย
อ่า
ไม่ต้องไปเลี้ยงแล้วบราหมันนะ
ครับ
เลี้ยงดีแค่ไหนก็ผอม
หูหูมันยาวเนาะ
เออ ผมว่าเลี้ยงชาเล่ดีกว่านะ ถ้าเกิดว่าตาสู้ต่อนะ แม่พันเจ็ดแปดตัวนี่ถ้าใส่ชาเล่นะ
อ่าน่าจะดีนะ
น่าจะมีลุ้นเลยนะ เราอย่าฝืนเลี้ยงไอ้สายพันธุ์ที่เลี้ยงแล้วผอมหน้าตานะ
ครับ
อ่า
ไอ้รามันเหรอ
ครับผม เพราะว่าบราหมันอ่ะมันก็สวยจริงแหละ แต่ว่ามันผอม ผมสังเกตดูอ่ะมันไม่ค่อยอ้วนเท่าชาเล่นะ
ครับ
อ่า
อันนั้นก็ทับหลอดเหมือนกันอันที่ลูกมัน
นั่นเหรอ
อ่า
อ๋อ ตอนนี้
แต่มันเอาโดนมันออกมา
เหลือกี่แม่
นี่แหละไอ้นี่นะ
ห้าแม่นะ
อ่าอ่าแม่
ผสมชาเล่กี่แม่แล้ว
แม่เดียว
แม่เดียวเพิ่งผสมนะ
ประมาณ ครับ
แล้วตัวนี้ผสมยังครับคุณตา
ยัง นานแล้วเนี่ยนะ นี่มัน
<laughs>
ยังไม่ครบอันนั้นว่า
ยังไม่ผ่านรอบป่ะซื้อมาใหม่ป่ะ ซื้อมาตอนที่เริ่มเริ่มเลี้ยงนะ
ซื้อ เออซื้อมาถึงแล้วมันติด
แต่ยังไม่ท้องเลย
เออกับกับแม่มันนะมันมากับแม่
อ๋อ มันมากับแม่อ๋อ
ไอ้แม่ที่คนที่ไอที่ขายนะนะ
อ๋อ แสดงว่าไอ้ตัวนี้เป็นวัวสาวตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
ไม่ใช่วัวเสียวัวอะไรนะ เพียงแค่ว่าตอนนี้ยังไม่ผสมติดเลย
อ่า ยังมันยังไม่อันนั้นขึ้น
ยังไม่ขึ้นเลยโอ้
ครับมันยังไม่ขึ้น
มันนานเกินไปนะผมว่านะ
นะ
สองปีก็น่าจะขึ้นเลยนะวัวนะ
โอ้ไม่ใช่มันสองปีมันยังไม่ขึ้นหรอกสี่ปีนะยัง
อ๋อ วัวตัวเมียเนี่ยนะ อืม
หรือยังไง
ผมว่าสองปีมันน่าจะขึ้นหน้าตานะ
เฮ้ยไม่ขึ้นหรอก
ไม่ขึ้นบ่ ตัวนี้กี่ปีแล้วนี่
อันนี้ประมาณสองปีกว่าแล้ว
ขึ้นยัง
ยัง
ยังไม่ขึ้นบ่ตา
ยังยัง
อืม อันนี้ซื้อมาเหมือนกันใช่ไหมนี่
ไอ้นี่ก็ซื้อมาเหมือนกันมันติดแม่มันมานี่หน่อยแม่มัน
แม่สีขาวนะ
ครับ
อาตาซื้อมาคู่นี้เท่าไหร่
ตัวนี้ประมาณสี่หมื่นกว่า
โอ้
ซื้อว่าซื้อบาริยอนะ
อ๋อ
พอคาบาริยอ
ซื้อกับพ่อค้านะ
อ่า
จริงๆวัวนะ หลายคนเขาบอกว่าอย่าซื้อวัวต่อกับพ่อค้าเด้อ
อ่า
มันจะได้วัวไม่ดี <laughs> เห็นก็พูดกันอย่างนั้นนะ อ่า เพราะว่าวัวดีๆเนี่ยมันจะซื้อขายเหมือนกับชาวบ้านซื้อขายกันเองนะ
ครับ
เห็นว่าน้ำท่วมแล้ว หญ้าของเราไปกับน้ำแล้ววอหรือว่ายังไง
ไปแล้วไปแล้วไปหมดแล้ว
ตัดไม่ได้แล้วบ่ตา
ตัดไม่ได้มันท่วม
ท่วมขนาดไหน
ท่วมหมดแล้วท่วมหมดแล้ว
ท่วมขนาดไหน
โอ้ อยากมี
จริงนะ
ครับ
ไอ้นาแปลงนาที่คุณตาปลูกหญ้านะ
ครับ
สุดมือเลยนะ
ครับ
ตายเลย แล้วได้หญ้าที่ไหนให้วัวล่ะทีนี้
ไม่มีแล้วเนี่ย
โอ้ฟางหมดยัง
ที่ นั่นแหละเรือสามสี่ก้อน <laughs>
ฟางเหลือสามสี่ก้อน เอาละโจทย์ใหญ่แล้ว เอาสมมติว่าพรุ่งนี้นะ ถ้าฝนตกเนี่ย ให้กินฟางนี้นะ
กินฟางก็เอายาให้กินนะคนละให้นิดนิดเดียวเนี่ย
ครับผม
ให้เกี่ยวเพิ่งเกี่ยวมาให้กิน
อันนี้ไปเกี่ยวที่ไหนมาครับคุณตา
ที่นา ไปเล่มเอาที่เขาตัดให้คนอื่นเขาตัดไง
อ่า
ให้คนอื่นเขาเกี่ยว
ครับ
อืมก็ว่าไอ้เจ้าของเขามีแล้วอ่ะ
อืม อ่า
เนี่ยนะ <laughs> ตอนนี้น้ำท่วมแล้วไม่มีเลย
<laughs> อ๋อ ด้วยความหวังดีนะ เรามีหญ้าเหลือเฟือแล้วก็แบ่งเพื่อนบ้านตัดหญ้าที่คะนาไป
ครับ
พอสุดท้ายน้ำท่วมมาผิดแผนหมดเลย
นะ
อืม โอ้แต่ไม่น่าเชื่อนะว่าตรงนั้นน้ำจะท่วมขนาดนั้นนะตานะ
ท่วม
ท่วมทุกปีไหม
ท่วมทุกปีนะมันท่วมทุกปีขึ้นทุกปีแต่ท่วมไม่เยอะแต่ปีนี้มันเยอะ
อ๋อ เยอะมาก
อืมเยอะ
เยอะผิดปกติแล้วกันนะ
เยอะ
อืม ตัวนี้คุณตาได้ช่วยคลอดไหม
ไงมันคลอดเอง วัววัวพื้นบ้าน
อืม
วัวพื้นบ้าน
ครับผม
วัวเล็ก
ตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย
ตัวผู้ตัวผู้
อืม จริงๆนี่ ผมว่านะ เลี้ยงวัวเนี่ย คุณตาอยากได้ตัวผู้หรือตัวเมียช่วงนี้
อย่างนั้นตัวไหนก็ได้นะวัวตัวผู้ก็ดีนะ
ทำไมครับคุณตา
ไหนพ่อค้าก็ถามหาแต่มีแต่ตัวผู้ไหมนะอ่าเขาถามหาซื้อตัวผู้อ่ะ
อืม ครับผม
สงสัยตัวผู้มัน ตลาดเขาต้องการหรือยังไง
อืม เห็นเขาว่าวัวราคาขึ้นนะ
ขึ้นเออขึ้นทุกปีเลยล่ะ ปีที่แล้วเขาว่าขึ้นขึ้นไม่ใช่เหรอ
ครับผม แล้วปีนี้ที่ขายไปมันขึ้นไหม ไอ้สองตัวนั้น
<laughs> มันขึ้นยังไงมันได้แค่นั้นมันจะได้ขึ้นยังไง
<laughs> น่าจะขึ้นปลอมแล้ว น่าจะไม่ใช่ขึ้นจริงแล้วแหละ
ขึ้นขึ้นทุกปีแล้วปีปีที่แล้วเขาว่าขึ้นจะขึ้นจะขึ้น
อ่า
อ่า มันก็อยู่แค่นั้นละ
อ่า ไอปีนี้จะขึ้นก็น่าจะอยู่เท่าเดิมนะ
ครับ
ครับผม ผู้ชมครับ บางคนเลี้ยงวัวนี่ ไม่ได้วางแผนนะ ไม่มีหญ้าไม่มีอะไรนะ ขนาดคุณตานี่วางแผนดีมากนะ วางแผนดีมาก แต่ว่ายังพลาดได้เลยนะตานะ ผมเชียร์เลยนะตานะ สายพันธุ์ต่อไปนะ เลี้ยงชาเล่นะ
สาระเร่กับไอ้นั่นอะไรล่ะ ดีดอ่ะ
อ่า บีมาสเตอร์ก็ได้อ่า
เป็นอะไร อ๋อมันเหมือนกัน
ครับผม
เนื้อเหมือนกัน
เนื้อเหมือนกัน คุณตาเคยเลี้ยงชาเล่มาก่อนไหม
ยังยังเลยเพิ่งอันนี้ละเพิ่งนี่ละ
<laughs> เพิ่งจะเปิดตัวนะ
เพิ่งจะเปิดตัว
แล้วอยากจะคิดไปซื้อชาเล่มาเลี้ยงบ้างไหม
ไงไม่ไม่คิดซื้อแล้ว
ไม่ซื้อนะ
เออคิดตะขายนั่นแหละ
คิดแต่ขายนะ
อ่า
กับคิดที่จะเพาะนะ อ่า ทำไมถึงไม่ซื้ออะตา
ซื้อทำไม กลัวมันไม่มีราคาเลยซื้อมาทำไม
อืม เพาะเอาเองดีกว่านะ
ครับ
ครับผม เมื่อวานที่ไม่ เมื่อก่อนที่นายฮ้อยมาซื้อไอ้ตัวนี้ไปหมื่นกว่าบาทเนี่ย เขาทำหาชาเล่ไหม
ไม่ไม่ไม่เห็นเขาพูดเลยผมก็ไม่ได้อยู่หรอกแม่บ้านเขาขาย
อืม อ๋อ ครับผม
อ่าแม่บ้านเขาซื้อบอกว่าจะขายอันนั้นอันนี้เขาก็มา
หมื่นเท่าไหร่นะตา
หมื่นหกเขาให้หมื่นหกนะ
หมื่นหกอืม แม่ลูกนะ
แม่ลูก
แต่ว่าวัวเราผอมเนาะ
พร้อมพร้อมอยู่
ผอมมากเลยคุณตานะ
พร้อมพร้อม
อืม แสดงว่าวัวที่ขายไปก็เป็นแต่ตัวผอมๆนะ อ่า ตัวดีๆก็จะเก็บไว้หน่อยนะ
<laughs>
สภาพดีๆนะตานะ
ไหนตัวไหนสภาพดีๆนะสภาพ
เฮ้ยทุกตัวนี่แหละมันไม่ได้ขี้เหร่นะ
เออมันก็ไม่ขี้เหร่หรอก
อ่าแต่ตอนนั้นผมจริงๆนะตา
เออตอนนั้นผอม
อ่า อ่า
อืม
นี่นะ
ครับ
ปลูกผักอะไรตา
กับพวกผักกาดพวกอะไรนะนะพวกผักกาดนะ พวก พวกผักหอมผักอะไร
อืม
ผักไว้กินนะ
ไว้กินหรือไว้ขาย
ไว้กินนะ
ไม่ใช่ไว้ขายนะ
หืม
ไม่ใช่ไว้ขายนะ
เออก็กินนะถ้ามันเหลือก็ขายดิ
อ๋อ
ถ้ากินไม่หมดนะ
ครับผม แต่ผมว่าคุณตาจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะ <laughs> อันนี้ได้ขายบ้างไหมนะฝั่งนู้นนะ
<laughs> ไหนอะไร
บวบไหมหรือฟักทอง
เออได้ขายขายได้ขายเยอะอันนี้ดีอยู่
อะไรมันคืออะไร
อะไรฟักทองเอาฟักอะไร อะไรเขาเรียกอะไร
ไอ้ผลสีขาวๆนะ
สีเขียวๆนะที่อะไรนะ ฟักฟักนะนะเขาเรียกฟักอ่ะ
อ่า ได้ขายเหมือนกัน
ขายขายดีดีดีอันนี้ดี
เอาแค่แค่นี้นะได้ตังค์ประมาณสักกี่พัน
โอ้เยอะได้ นับเป็นหน่วยนะ
กี่ลูก
ไม่ไม่ถึงพันหรอกมันหลายลูกหรอก
อ๋อถึงไหมห้าร้อย
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะถึงนะ
น่าจะถึงนะ
มันดกดีนะ
อ๋อแปลงนิดเดียวนะตานะ
อืม ครับ
อ่าแต่ได้ตังค์กับห้าร้อย
อืมแล้วนั่นน่ะมีอะไรนั่นน่ะ
สมมติถ้ามีอยู่ ไหน
เปลือกอะไรน่ะ
เผือกยังไม่เคยแกะใช่ไหม
ยางยาง
ยังไม่ได้ขุดนะ
ยังไม่มีหัว
เผือกก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์เนาะยังไม่ได้ขุดเนาะแต่ว่าไอ้ฟักนี่ได้ใช้แล้วนะ
อืมใช้แล้ว ผลดี
ผลดีนะแต่ถ้าขยายมาสักสามสี่ร่องผมว่าน่าจะได้ตังค์เยอะขึ้นนะ
อืม เยอะ
กี่วันถึงได้เก็บเกี่ยวคุณตา
โอ้นานเหมือนกัน อืมนานเหมือนกัน
อืม